สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ วัน Official นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ผมดีใจมากๆนะครับ คือวันนี้ผมได้รับโล่มาแล้วครับ นี่ครับโล่หนึ่งแสน Subscribe นะครับ ของช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ วัน Official นะครับ เป็นโล่เป็นรางวัลแห่งภาคความภาคภูมิใจของช่องนะครับ ผมภูมิใจกว่าผมได้เงินนะครับนี่อันนี้โล่เนี่ยตั้งใจทำนะครับ ผมตั้งใจทำช่องมาเป็นระยะเวลาสองปีเต็มนะครับ ผมได้โล่นี้มานะครับ ผมตั้งใจอยากได้โล่นี้มากๆนะครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติของช่องเนาะเป็นเกียรติประวัติสำหรับเราเองด้วยนะครับ ผมคนติดตามช่องผมครบครบแสนซับเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนี่ยแล้วก็โล่มาวันที่ หก นะครับ วันนี้ครับ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ระยะเวลาเดินทางของโล่นี่ครึ่งเดือนนะครับ ก็ตอนเราครบหนึ่งแสนซับปุ๊บเขาก็ทาง YouTube ก็จะนี่ครับก็จะส่งข้อความมาถึงเรานะครับ ให้เราแลกโล่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าการกรอกข้อมูลนะครับ เวลาเรากรอกข้อมูลนะครับ พยายามกรอกเป็นภาษาไทยเลือกเป็นภาษาไทยนะ ตรงนี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษทำไมผมถึงเลือกเป็นเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าผมไม่รู้ครับ เพราะผมก็ เพิ่งทำช่องเหมือนกันครับ แล้วไม่รู้ว่าเราจะกรอกแบบไหนด้วยนะครับ พอดีเขาบอกให้เลือกภาษา ผมเลยเลือกเป็นภาษาอังกฤษ ผมคิดว่าช่องผมเป็นช่องภาษาอังกฤษนี่ครับ ผมก็คิดว่าต้องเลือกเป็นภาษาอังกฤษไง ผมคิดว่าเลือกภาษาอังกฤษให้เขาเขียนชื่อภาษาอังกฤษในโล่นะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ เลือกภาษาอังกฤษ เลือกภาษานี่ให้เราเลือกภาษาตามตามบ้านเราเลย ตามประเทศเราเลยครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทยเพื่อจะกรอกที่อยู่นี่แหละครับ เมื่อผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษ ผมก็ต้องกรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษนี่ด้วยครับ กรอกภาษาไทยไม่ได้นะครับ นั่นแหละ ถึงมาถึงบางอ้อตอนที่อ่าจะส่งเนี่ย ตอนที่จะแก้ไขมันแก้ไขไม่ได้นะครับ เขาไม่ให้แก้ไขนะครับ เราก็กรอกตามช่องที่เขาดอกจันสีแดงๆนะ ให้กรอกให้หมดนะที่เป็นดอกจันสีสีแดงนะครับ ช่องไหนที่เป็นดอกจันสีแดงเราต้องกรอกทุกช่องนะครับ แล้วก็กดส่ง กดแลกนะมันมีภาษาอังกฤษเขียนคำว่าแลกอยู่กดแลกแลกโล่นี่นะครับ นะครับ ส่วน ท่านใดที่ยังช่องใดที่ยังไม่ถึงแสน sub ก็ทำไปเรื่อยนะครับอดทนนะครับ ทำไปเรื่อยผมจะแนะนำเคล็ดลับนะครับการทำให้ช่องได้ครบหนึ่งแสน sub นะ หนึ่งแสน subscribe ไวๆนะครับ คือให้พยายามลงคลิปสั้นเยอะๆนะครับ ลงคลิปสั้นเยอะๆจะได้คนติดตามเยอะนะครับ ผมเคยได้ผู้ติดตามวันหนึ่งเกือบพันนะครับที่ลงคลิปสั้นนี่ครับ เราพยายามจับทาง YouTube ให้ถูกนะครับเนื่องจากว่า YouTube เนี่ยถ้าเราลงคลิปลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าคนเปิดมาแล้วปัดทิ้งนี่ YouTube จะไม่ดันฟีดเลยนะครับ ถ้าคนเปิดมาเจอแล้วกดดูเนี่ย YouTube จะขึ้นฟีดให้เลยนะครับ สังเกตจับทาง YouTube ให้ได้นะครับเขาก็จะ ทำแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพวก แอปฟ้าแอปดำก็เหมือนกันครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เราพยายามหาจุดให้ได้นะครับเวลาเวลาทำคลิปสั้นนะครับ ก็พยายามทำให้มัน smooth ให้มันใกล้เคียงกับเนื้อหาที่เราลงนะครับอย่างเราขับรถไปเราจะใส่เพลงไปงี้ เราพยายามหาจังหวะเพลงให้มันเข้ากับ แนวทางคลิปเรานะครับไม่ใช่ว่าลงอย่างไงอยากลงก็ลง มันลงได้ครับแต่ว่าคนดูไม่ดูคนเขา เห็นแล้วเขาปัดผ่านไปนี่ถ้าปัดผ่านไปนี่เราก็ มันก็เสียแล้วครับคนก็ไม่ดูคลิปเราแล้วสังเกตได้ง่ายนะที่ผมทำนะถ้าเกิดวันไหนมันพีคมากๆนี่นะครับคนก็จะดูเยอะนะครับดูเป็น เป็นแสนเป็นล้านนะเออแต่ของผมนี่ยังไม่ยังไม่ถึงล้านนะอยู่ประมาณเก้าแสนนะคลิปที่อยู่ดูเยอะที่สุดครับ แต่ว่า ถ้าเรา ทำคลิปไหนมันมันบูมแนวไหนเราทำแนวนั้นเลยเราเน้นแนวนั้นเลยนะครับเน้นแนวนั้นเลยเน้นแนวนั้นเลยนะครับถ้าเราจะ ประสบผลสำเร็จนะครับเราอย่าไปดันตามใจเรานะครับ เราต้อง ทำคลิปตามใจคนดูตามใจ เอฟ ซี นะครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าการทำคลิปบางที ถ้าเราฝืนก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราอย่าฝืนนะครับพยายามทำให้เป็นแนวทางที่เขา มาติดตามเรา เวลาทำคลิปอ่ะมันก็จะมีช่วงขึ้นช่วงลงนะมันจะมีจังหวะบางเดือนก็อาจจะลงบางเดือนอาจจะเพิ่มนะ ตรงนี้เราก็อย่าท้อนะครับ ก็ แล้วก็อีกอย่างผมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปเข้ามากดไลค์กด Subscribe จนช่องผมเนี่ย ระยะเวลา สองปีเนี่ย ถือว่าประสบผลสำเร็จมากเลยนะครับในการทำคลิปถึงแม้จะ เป็นช่องแบบช่องโนเนมนะครับเราก็ทำตั้งใจทำ เราก็ประสบผลสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ก็ถือว่า ไวพอสมควรนะฮะสำหรับช่องผมนะครับเราก็ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เอฟ ซี แหละครับท่านก็คือหนึ่งใน มีส่วนร่วมหนึ่งในนั้นนะครับในโล่ใบนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากเดี๋ยวเราก็มาเปิด โล่พร้อมๆกันเลยนะครับ
มันเลอะเทอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครับเรามาเปิด โล่พร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับ เปิดสดๆเลยนะครับนี่ สดๆเลย โอ้ ไม่ยากเลย ใจดิ โล่เงินนะครับ เปิดสดๆให้เห็นเลยครับเปิดสดๆด้วยกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับที่ นี่ครับมาแล้ว มาแล้วนะครับปืดเอาไม่เห็นเว้ย เฮ้ย โล่อยู่นี่โล่อยู่นี่นะครับ เอฟ ซี ปึ๊บ ก็จะมีนี่ดำๆปิดให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับเนี่ยมี กลาสให้ด้วยนะครับมี หนังสือด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับมาแล้วนะครับโล่โอ้ ให้ดูดูดู นี่นะครับโล่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมว่าสวยงามนะนี่มีนี่ด้วยนะนี่ เนี่ย ทีมงาน YouTube นะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นรูปนี่ครับ ช่องนะครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ วัน Official นะครับนี่ แสน subscribe นะครับนี่ครับเอ็นเอ็น ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากที่เมตตาทางช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ วัน Official นะครับจะ พยายามพัฒนาทำช่องให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับประสบผลสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับ โอเคครับ